ถ้าต้องแสดงให้เห็นว่าทำงานโรงงานไม่ได้ยากและหนักหนาอย่างที่คิด ก็ต้องเชิญสาวน้อยน่ารักมาแสดงให้ดูนั่นแหละค่ะถึงจะได้ผลที่สุด ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นปฏิทินค่ะที่บริษัทโอมิยะ เชิญคอสเพลเยอร์ชื่อดังวัย 21 ปี อย่างอายาโตะนิคุคิว มาถ่ายแบบเป็นสาวโรงงานค่ะ โดยภาพทั้ง 12 เดือนนะคะ จะค่อยๆ แสดงให้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครที่เป็นสาวน้อยม.ปลายก็ทำได้ แล้วก็ยังมีงานให้เลือกหลากหลายนะคะ ตั้งแต่ธุรการนั่งโต๊ะ ไปจนถึงแผนกต่างๆ ภายในโรงงาน เรียนรู้การทำงานตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ จนเดือนท้ายๆของปีก็จะกลายเป็นงานส่วนที่ใช้ทักษะขั้นสูงค่ะ บริษัทโอมิยานะคะตั้งอยู่ในฮิงาชิโอซากะค่ะ ซึ่งเป็นย่านอุตสาหกรรมโรงงานที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก ซึ่งโรงงานในธุรกิจการผลิตนะคะลดลงจากยุค 80 ถึง 30% ส่วนพนักงานก็ลดลง 25% ค่ะ จากคำที่ชาวญี่ปุ่นชอบพูดกันว่ามีภาพลักษณ์แบบ 3K ที่ย่อมาจากคำญี่ปุ่นนะคะ ที่แปลว่าความสกปรกอันตรายและเรียกร้องสูง ทางบริษัทก็เลยหวังว่าปฏิทินสาวโรงงานแสนน่ารักนะคะ จะช่วยดึงดูดความสนใจของคนรุ่นใหม่ ให้หันมาทำงานสายนี้กันบ้าง โดยราคาที่เปิดขายนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ ทางเว็บไซต์เนี่ยอยู่ที่ 2,400 เยน หรือว่าประมาณ 700 กว่าบาท แต่ถ้ามาสมัครงานแล้วผ่านไปจนถึงรอบสัมภาษณ์นะคะ สามารถรับปฏิทินที่มีภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ไปฟรีๆเลยค่ะ
が愛だきっときっとこらえて燃えられてみたいよ。ああ、もう宇宙にバラの。